ทีนี้หลังจากที่เราพรีวิว ทหารดินเหนียวไปตอนที่แล้วก็วันนี้เรามาดูแบบเต็มที่ดีกว่า อันนี้เตรียมสถานที่ไว้เป็นที่โล่งไม่มีหญ้า มีกำแพงกั้น เราก็ เตรียมเสบียง ต้องการไม้จำนวนมาก โอเค เรา จากนั้นก็ ติ๊กติ๊ก เหล็ก นี่ดีกว่า ที่รับมีด ที่เหลาไม้ โอเคเอาเว้นผิด ไป โอเค อ่ามีอะไรอีกเอ่ย อ๋อลืมเราลืมหนังเราลืมหนัง โอเค อืม ไม่สิเรามีไอ้นี่อีกสินะ อืม เอ้ย ก้อนหิมะมาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ก้อนหิมะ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  snow block snow block โอเคเราเจอแล้ว ไม่ใช่สิ โอเคหลังจากที่ อยู่กันไปตอนที่แล้วก็ เรามาดูอันนี้ดีกว่า เราได้แล้ว snow Pegasus เย้ ทีนี้ เราจะมาดู หมู่บ้านแบบเต็มรูปแบบของทหารโคลน เอ้ยทหารดินเหนียวสิ โอเค หนึ่งกองสองกอง เฮ้ยบินไปแล้ว วางผิด โอเค เห็นว่าของในกล่องถูกออกไปเรื่อยๆ โดยตุ๊กตาพวกนี้ จะเห็นว่ามันเริ่มสร้างบ้านแล้ว เห็นตุ๊กตาพยักหน้า คุณเป็นอะไรของคุณ ตุ๊กตาดินเหนียวจะหยิบไม้ไปทีละห้าอัน ถ้ามันไม่ครบก็มันจะไม่หยิบต่อ มันเป็นบั๊กชนิดหนึ่ง โอเค เรามาดูบ้านมันดีกว่า เริ่มสร้างบ้านกันแล้ว อุ๊ อะไรเนี่ย อู้ ว้าว มีปราสาทด้วย ปราสาท ปราสาท ว้าว ช่างลึกล้ำ อืม อ๋อ เราเห็น เอามาไปขี่ซะ หน้าตาตลกดี อ่ะ บินไปแล้ว โอเค แล้วก็ มาดูปราสาท มี นี่คือปราสาทป้อมปราการสินะ มันคือป้อมปราการสินะ มีอาวุธให้พร้อมเลยทีเดียว ผมเอ่ม ดู เยี่ยมยอดจริงๆ โอ้ ว้าว นี้ เรามาดูไอ้นี่ดีกว่า โอเค อืม อุ๊ปส์ ร่วง โอเค จะมืดละ สว่างเดี๋ยวนี้ โอเค เอ้ย เราจะสร้างกองทหาร จะเห็นว่ามีตัวอะไรบินอยู่ด้วย โอเค เรามา ดู โอ้ล่วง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 บิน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  ทีนี้เราก็ redstone อยู่ไหน redstone sugar redstone อยู่นี่ repeater เลสทอสเลสทอส โอเคเราได้ กรงขังแล้ว เราจะดู อ๋อล่วงไม่ เราได้ยินเสียงคนเบียดกันตาย อู้ดูข้างล่างสิ เยอะแยะ ทีนี้ เราจะเอา สีเหลือง และสีน้ำเงิน แล้วก็ ไม่ใช่ โอเค ขนนกจำนวนมาก เราจะเอาสีเหลืองไว้ช่องนี้ โอ้ไม่ใช่แล้ว อะไรอะไรเนี่ยรำคาญไม่ โอ้ย บ้านี่ รับออกมาทำไมวะ ฝนตกอีกไอ้ หยุดไป เราจะเห็นซาก ของพวกนี้ร่วงมา โอเค ฝั่งนี้มีสีเหลืองฝั่งนี้สีน้ำเงิน จะมืดอีกแล้ว ช้าเดี๋ยวนี้ โอเค ทีนี้เราก็ได้ทหารจำนวนหนึ่ง เราขนนกไป โอเคเก็บให้หมดกินเข้าไปกินขนนกเข้าไป โอเค ทีนี้ได้เวลา สงคราม กองทัพร้อนมาแล้ว เป็นการแคสเกมไร้สาระมาก เราเห็นฮีโร่ตัวหนึ่งอ้ออย่าเข้ามา ฝ่ายชมพูกำจัดข้าศึกได้อย่างงดงาม โอเค จบการ แคสอะไรสาระเพียงเท่านี้